สงสัยจังว่าอาหารรูปสามเหลี่ยมแบบไหนกำลังรอฉันอยู่นะ อมแครอท ว้าวส่วนฉันได้ลูกกวาดสกิตเติลเหรอ ส่วนฉันได้หมากฝรั่งสี่เหลี่ยมฮอบบ้าบ้า พวกมันดูน่ารักจังเลย มาลองกันดีกว่า คิดว่าทั้งหมดคงเพียงพอสำหรับฉันแน่นอน ตอนนี้ก็ถึงเวลาแสดงมายากล เราสามารถเอาสี่เหลี่ยมมาเชื่อมต่อกันได้ ดูสิ มันคือลูกรูบิกที่กินได้นะ ถึงเวลากินแล้ว แบ่งให้เราบ้างสินิดนึง พวกเธออยากลองงั้นเหรออ่ะไม่ละ มันเป็นของฉันคนเดียว ที่นี่มีฉันคนเดียวที่สามารถกินอาหารสี่เหลี่ยมได้ ตอนนี้ก็ถึงเวลาลูกโป่งแล้ว ฮะเธอเป่าลูกโป่งไม่ได้นะ นี่อย่าหัวเราะฉันนะ ฉันต้องทำสำเร็จแน่นอน คอยดู นั่นมันอะไรกันนะ เคลลี่ฉันคิดว่าเธอทำอะไรหายไปนะ มันคือหมากฝรั่งของเธอยังไงล่ะ จะเป่าลูกโป่งอีกไหม ไม่ ฉันไม่อยากปล่อยต่อไปแล้วล่ะ เอาไหม ไม่เอา ตามใจอเล็กซ์ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วล่ะ เอาใช่ มาลองกันดีกว่า อร่อยจังเลย โอ้ ไอเดีย ตอนนี้ฉันแสดงให้ดูวิธีที่เจ๋งที่สุดในการกินสกิตเติลแล้ว1 2 3 4 5และ หมดแล้วล่ะ โอ้เหมือนมันจะเคี้ยวยังไงกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง ดูสิว่าฉันมีอะไร ขนนกไง โอ้ ไม่นะ ไม่ดี โอ้ไม่นะอเล็กซ์ ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยสกิตเติลของเธอเลย โอ้ น่าจะเป็นเรื่องดีต่างหากล่ะ ฉันสามารถกินได้ด้วย ไม่ล่ะฉันยังมีเหลือตั้งเยอะเลย นี่มันอร่อยจังเลย บริตนี่หยุดนะ มันเป็นของฉัน แครอทน่าเบื่อ มันแค่แครอทธรรมดาธรรมดา แล้วจะมีอะไรขึ้นกับฉันได้ล่ะ เห็นมะ มันง่ายมากเลย แครอททั้งอร่อยและดีต่อสุขภาพ
Holy moly!
ฉันชอบนะ โอ๊ะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย บริตนี่ เกิดอะไรขึ้น เธอแกล้งเราเหรอ สวัสดีทุกคน ฉันคือแบรนนี่แรบบิทแครอทอยู่ไหนล่ะ พวกเธอเชื่อจริงๆเหรอ ฉันก็แค่แกล้งเล่น เราเชื่อจริงๆนะ งั้นฉันเป็นคนเริ่มนะ ว้าว เค้กใส่ลุง ฉันจะเริ่มกินด้วยการอมยิ้มกันละกัน นี่บริตนี่ทรงกลมทั้งหมดเป็นของฉันนะ ของเธองั้นเหรอ แน่นอนฉันจำได้ ฉันจะให้อมยิ้มทั้งหมดกับเธอเดี๋ยวนี้เลย อมยิ้มอันที่หนึ่งอมยิ้มอันที่สอง และอันที่สาม เธอพอใจหรือยัง บริตนี่ทำไมเธอทำแบบนี้ ฉันจะไม่กินอมยิ้มหลังจากที่เธอเลียมันแล้วนะ ใช่แล้วก็อย่ากินสิ ส่วนฉันจะกินเค้กของฉันล่ะนะ อร่อยจัง บรินี่เธอนี่โลภมากจริงๆเลย เธอก็แค่อิจฉาเค้กแสนอร่อยของฉันน่ะ เธอหัวเราะอะไรล่ะ ใช่แล้วเธอนิดหน่อยเอง อเล็กซ์เปิดฝาสิตาเธอแล้ว โอ้พิซซ่า ฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมนี่หอมมากเลย ตอนนี้ฉันหิวมากแล้ว ฉันอยากกินแล้วล่ะเนี่ย ไม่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 อเล็กซ์ อาหารสามเหลี่ยมเป็นของฉันนะ และฉันจะเพลิดเพลินกับพิซซ่าแสนอร่อยด้วยตัวเอง นี่รู้อะไรไหมบริตนี่ ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเอง งั้นเอาพิซซ่าสามเหลี่ยมที่เหลือมาให้ฉันนะ เอามา ไม่ฉันขอค้านมันเป็นวงกลม ไม่ พิซซ่าของเธอทำผมฉันสกปรกหมดแล้วนะ ไม่ นี่คือพิซซ่าของฉัน ฉันไม่แบ่งเด็ดขาด เย้ พิซซ่าสุดที่รักของฉัน เธอทำผมฉันยุ่งหมดเลยอะ นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โทษทีนะไม่ได้ตั้งใจ ตอนนี้ก็ไม่รู้ดีกว่าว่าฉันได้อะไร ว้าวบะหมี่เหรอ งั้นฉันจะเอาคืนที่เธอทำลายอาหารของฉัน นี่คือการแก้แค้น เอาไปเลย โอ้ขอบคุณนะอเล็กซ์ โอ้ไม่นะ ฉันไม่มีบะหมี่เหลือแล้วอะ โอ้มันยังเหลืออยู่ติดหนึ่งตรงนี้ อร่อยจังเลย
Hey!
ฉันขอเริ่มได้มะ สุดยอด อะไรรอฉันอยู่นะ ว้าว มันคือช็อกโกแลตกับถั่วเหรอ มันพอดีกับสี่เหลี่ยมของฉันเลย ขอกินก่อนละนะ เจ๋ง งั้นก็กินให้อร่อยนะ ฉันจะกินช็อกโกแลตเหมือนเล็บวูล์ฟเวอรีนเลย เห็นไหมล่ะ อร่อยมากเลย เธอโกงกรงเล็บของฉันใช่ไหมล่ะ
Please!
ไม่ อเล็กซ์ เธอไม่ต้องถามเลย ช็อกโกแลตนี้สำหรับฉันเท่านั้น โทษทีนะ เสียใจด้วย ฉันเป็นคนต่อไป โอ้ พระเจ้า ชีสเหม็นน่าขยะแขยงสุดๆเลย พวกเธออยากช่วยฉันมะ ฉันไม่อยากกินนะ บริตนี่ เธอต้องกินนะ นี่คือจานของเธอ แต่มันเหม็นมากเลย จะกินได้ยังไงอะ ก็ได้จะลองดู นี่มันน่าขยะแขยงมากเลย กลืนไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ล่ะบริตนี่ กินให้หมด นี่คือ challenge ของเราวันนี้ มันก็แค่ชีสเองนะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว เธออยากให้ฉันกินชีสเหม็นๆมากใช่ไหม งั้นก็เอานี่ไปเลย โอ้เหม็นสุดๆเลยอะ โอ้ เธอไม่เป็นอะไรนะ ฉันต้องการไม้หนีบจมูกด่วน เป็นความคิดที่ดีนี่เคลลี่ ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบาย แต่ไม่เป็นไรแล้ว มันไม่เหม็นแล้วล่ะ ลุยต่อเลย ว้าว ฉันได้มันฝรั่งทอดเหรอ อเล็กซ์แบ่งฉันบ้างสิ ฉันก็อยากกิน ไม่เหรอ ไม่งั้นเหรอ ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง อเล็กซ์ดูตรงนั้นสิ มีหนอนตัวใหญ่ๆอยู่ตรงนั้นด้วย ฮะ ติดกับแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่ โอ้ เธอเห็นไหมพริงเกิลของเธอเป็นรสพริกนะ โอ้ไม่นะฉันไม่กินนะ งั้นฉันจะกินเอง ฉันชอบกินรสเผ็ดนะ เธอชอบกินเผ็ดงั้นเหรอ เธอหลอกฉันไม่ได้หรอก นี่มันไม่เห็นเผ็ดเลย งั้นก็หมายความว่าฉันจะกินเองล่ะ แต่กินในกระป๋องไม่สะดวกเลยนะถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะ ใช่แล้ว หอคอยอย่างนั้นเหรอ ยังไงมันก็ต้องพังทลายอยู่ดี โอ้ไม่นะเคลลี่เธอทำมันลงไปเนี่ย ไม่เป็นไร ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่เคลลี่พังไม่ได้แน่นอน และเธอจะชอบมันไหมล่ะ เป็นไงล่ะ มันฝรั่งทอดวงกลม เจ๋งไปเลยใช่ไหมะ นี่เอามือออกไปนะ มันไม่ใช่แค่ตัวมันฝรั่งที่เป็นวงกลมเท่านั้น แต่ฉันยังสร้างรูปทรงกลมด้วย ดังนั้นทั้งหมดนี้คงเป็นของฉันคนเดียว จากนี้ไปฉันจะกินแต่รูปวงกลมเท่านั้นละ อ๋อ เอาจริงเหรอ กินเร็วมากเลย โอ้ อีกชิ้นหนึ่งนะฉันจะกินให้หมด แล้วก็หมดแล้ว อร่อยจัง นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์10 ชิ้น อะไรกินเนี่ย จูลี่มี100 ชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าว อร่อยมาก เฮ้ย น่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอและบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้ อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะ บริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆ เอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์100 ชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆ ฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะ มันเจ๋งมาก เอาไม่นะ มันจะล้มแล้ว เอ้ย ฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อย แต่ฉันโอเคนะ เบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่1 ฟอง ส่วนจูลี่ได้10 ฟอง และบริตนี่ได้100 ฟอง ใครอยากเริ่มก่อนล่ะ และสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้ แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆ ไข่ดิบรสชาติแย่มาก ฉันไม่ชอบเลยอะแต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้ว จัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอน คอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โห เก่งจังเลยอะ ขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม เพราะมันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลยสักนิด สาวๆพูดถูกนะ ไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ยบริตนี่ ตอนนี้ตาเธอแล้ว ฉันเหรอ มีไข่เป็นกองเลย ทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกัน บริตนี่ อย่าทำแบบนั้นนะ หยุด เอาไม่นะ ไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉัน ฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบ ฝันร้ายชัดๆแย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัท10 ชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้ง100 ชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉัน ฉันรู้แล้วจะทำยังไง ฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างาม แถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้ แล้วก็ตักใส่ปาก อร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อน แล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง นี่มันน่ากินมาก แล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วย หวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย10 ชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จ ฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม เอาไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้10 เม็ด ส่วนจูลี่ได้100 เม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่เธอจะล้ม จูลี่ต้องสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใครเอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริก1 เม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริก10 เม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะสาวๆฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆรีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋องส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ย ทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอน ด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป แล้วเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหมโอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลา งั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว อ๋อใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โหเยลลี่ลูกตาแสนอร่อยบริตนี่ได้เยลลี่ลูกตา10 อัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โหเธอมี100 อันสุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กแล้วก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลยมีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉันนี่ อย่าเพิ่งฝันนะตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่นี่มันอร่อยมากทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอสาวๆช่วยฉันด้วยโอ้ ขอบคุณนะจูลี่เธอช่วยฉันไว้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยแต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉันฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูกฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาดทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่2 ชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ยมีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว มอลทิเซอร์ถังแค่นี้เนี่ยนะ เล็กจิ๋วเท่าแมลงสาบ ส่วนฉันมีมอลทิเซอร์ถังกลางโอ้โห ใช่แล้วฉันมีมอลทิเซอร์ถังใหญ่ มันต้องอร่อยมากแน่ฮะ เวนสเดย์เธอได้เล็กนิดเดียว แล้วยังไง ยังไงมันก็อร่อยแน่แน่ ฉันรู้แล้วว่าจะกินยังไง ใช้หลอดกินจะง่ายกว่า โอ้ใช่ได้กินแล้ว อร่อยมากช็อกโกแลตแสนอร่อย ไม้ตานาย
Let's go!
เยี่ยมใช่เลยฉันมีไอเดียเหมือนกัน ในกระเป๋าฉันมีอุปกรณ์ในการทำสไลเดอร์ ฉันจะสร้างมันเดี๋ยวนี้ เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว ฉันต่อได้เรียบร้อย และทีนี้ก็ใส่มอลเทเซอร์อันแรกลงไป ดูเจ๋งจังเลยดูสิ รอที่ทางออก แล้วก็พร้อมกิน อร่อยจัง ต้องใส่ไปเยอะๆ ลงไปเลยช็อกโกแลตแสนโปรดของฉัน ฉันนี่มันคืออัจฉริยะจริงๆ โอ้ใช่แล้วเจ๋งมากเลย
Oh my.
ยมยมยม ฉันอยากกินมากกว่านี้มากกว่านี้ อะไรหมดแล้วเหรอ ถามจริงโมโหแล้ว อินิดกินต่อเลยได้ ฉันไม่ได้เป็นแค่ถังใหญ่นะแต่ลูกมอทิเซอร์ยังใหญ่มากๆด้วยเท่าหัวคนเลย อร่อยจัง แบ่งเราเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไมอ่ะมันเป็นของฉันคนเดียวนะฉันไม่แบ่ง มันอร่อยมากเลย แบบนี้ไม่ได้ให้อินิดไม่ยอมให้เอง ฉันจะใช้วิธีของตัวเองล่ะ ต้องเจาะรูที่ใต้โต๊ะ แล้วก็ใช้ที่เผาอันนี้ โอ้ใช่ออกมาแล้ว เอ้ยแล้วมันหายไปไหนหมดอ่ะ เวนสเดย์เธอขโมยของฉันได้ไงแม่บ้างเหรอ โทษทีก็เธอไม่ยอมแบ่ง
Okay.
ซีเรียลและนมเล็กจังเลยอ่ะ ฉันไม่ถูกใจเลยซีเรียลสีรุ้งแบบนี้ เป็นอีกครั้งที่ฉันโชคดีมาก ฉันได้ซีเรียลและนมกล่องใหญ่ โอ้ดีใจจังเลยไม่ได้เริ่มก่อนนะมันเล็กนิดเดียว เอาคืนมาเนอะโอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว เพราะว่ามันเล็กมาก ฉันเลยต้องกินให้เข้ากันมีโต๊ะเล็กๆและก็จานเล็กๆผ้าเช็ดปากน้อยๆ เปิดกล่องซีเรียล เทใส่ชาม โอ้น่ารักจังเลยอะ จากนั้นก็เทนม ดูน่ากินสุดๆต้องลองแล้ว อร่อยจัง อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วเวนสเดย์ตาเธอ
Let's go.
ฉันเตรียมชามสีดำสุดโปรดไว้แล้วและช้อนรูปจอบด้วย เทซีเรียลใส่จาน เทนม ติงมาหาฉัน ป้อนฉันทีนะ อร่อยจังเอาอีกช้อนสิ แม่จ๋าอะไรกันเนี่ยมือไร้ตัว นั่นมันคือติงสมาชิกในครอบครัว ขอบคุณนะที่ช่วยติงเก่งมาก เอาชามไปได้แล้ว ตาอินิด โอ้เย่ตาฉันแล้วหิวมากๆ เอาล่ะฉันนึกอะไรออกแล้วฉันต้องการชามที่มีขนาดใหญ่ และฉันรู้ว่าจะหาได้ที่ไหน อ๋อนี่ไงสระน้ำของฉัน เทนมลงไป จากนั้นก็เทซีเรียลอันใหญ่ น่ากินจังเลย ฉันเติมเต็มความฝันของฉันที่อยากว่ายน้ำในซีเรียลสีรุ้ง อ๋อรู้สึกดีจัง เกือบลืมเป็ดน้อยไปเลย เยี่ยมมาก ทีนี้ก็มากินกันเถอะ อ๋อใช่สนุกจัง นี่มันคือโดนัทเหรอทำไมเล็กขนาดนี้ ส่วนฉันมีโดนัทแสนสวยปกติฉันกินแบบนี้ทุกวัน ส่วนฉันมีโดนัทชิ้นเบ้อเริ่มฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยอยากลองเร็วๆจังฮ่าฮ่าเวนส์เดย์ของเธอเล็กมากเลย เวนส์เดย์ทำให้พวกเรากลัวสิ ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ดีใจที่เขากลัว ฉันทำให้มันแบนเพื่อให้มันใหญ่ขึ้น แค่ทุบก็ได้แล้ว ดูนี่สิมันดูใหญ่ขึ้นเยอะ อร่อยมากๆ ฉันกินหมดแล้วถึงตาเธออินิด เยี่ยม ฉันมีไอเดียเหมือนกัน ชอบปากหวานๆไหม พร้อมจบทุกคนเลย เริ่มที่ฉันสิอินิด ไม่เราเป็นเพื่อนกันนะ โอ้มาชิมปากตัวเองดีกว่า ปากอร่อยจริงๆด้วย ได้เวลากินโดนัทแล้ว นุ่มจังเลย มีความสุขจัง ทีนี้ก็ไม่แล้ว ในที่สุดฉันรอมาตั้งนาน เอาล่ะโดนัทใหญ่ขนาดนี้ต้องกินอย่างเจ๋งๆ เอาผ้าเช็ดปากผืนใหญ่มา โทษทีนะเวนส์เดย์ เอาล่ะมากินกันเถอะ อร่อยมากๆ ฉันอยากกินแบบนี้ตั้งนานแล้ว สาวๆคงใช้เวลาอีกนานนะ ฉันไม่รีบหรอกฉันอยากมีความสุขในทุกๆคำ โอ้ยฉันกินมากเกินไป แต่ว่ายังกินได้อีก ฉันจะกินให้หมด เหลืออีกแค่นิดเดียวแล้ว เป็นไงกินหมดแล้วยังไหม เก่งมากจ้ายินดีด้วย ผ่านไปตั้ง100 ปีแน่ ฉันดีใจมากๆกันเลยมันอร่อยที่สุดในชีวิตฉัน ปุ่มอะไรกันเนี่ย เดาไม่ถูกเลยอ่ะ งั้นฉันจะกดก่อนนะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ โอ้โหอะไรกันเนี่ย มันคือช็อกโกแลตแท่งเล็กๆน่ารักจัง น่าเสียดายที่จะกินนะแต่ยังไงก็จะกิน ช็อกโกแลตไม่เคยไม่อร่อย แต่ว่าหมดแล้วอ่ะ ฉันอยากกินอีกขออีกขออีก โทษทีนะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว กดปุ่ม ทำไมต้องตกใจด้วย มันก็แค่ช็อกโกแลต เอาห่อออก ทีนี้ ฉันจะจัดการมันด้วยมีด ใจเย็นๆเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็มาต่อกัน
Yes!
และตอนนี้ฉันมีโลงศพช็อกโกแลต เป็นไงล่ะ มันทั้งสวยแล้วก็อร่อยมาก มาลองกัน โอ้ใช่ ฉันชอบ ไหม รีบกดเร็วเข้า ก็ได้ก็ได้ กดแล้ว แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ไหน ไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเห็นแล้ว มันกำลังพุ่งมาหาเรา มันใหญ่มากเลย ทำยังไงดี อีกไม่กี่นาทีช็อกโกแลตจะพุ่งชนโลก มีใครรู้วิธีหยุดมันบ้างไหม โอ้ไม่นะ เราขาดการติดต่อทุกคนหนีแล้ว
Let's go!
อีนิดเอาไดร์เป่าผมมาลอยช็อกโกแลตกันเถอะ พวกเธอเดี๋ยวฉันช่วย เครื่องพ่นไฟดีกว่า เจ๋งสำเร็จแล้ว ฉันมีล่มด้วย ฝนตกเป็นช็อกโกแลตจริงๆอะสุดยอดไปเลย อร่อยมากๆ เจ๋งจริง